สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ะ
พบกันเช่นเคยนะคะ ในรายการอาสาฯประชาชนนะคะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้เราเป็นบันทึกเทปนะคะ
ค่ะ
ตลาดน้ำวิถีไทยค่ะที่ก็
พาไปเยี่ยมตลาดน้ำวิถีไทยนะคะคลองผดุงกรุงเกษมเปลี่ยนบรรยากาศนะคะพี่หนุ่ย
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ วันนี้ก็กลับมาสู่ห้องส่งเหมือนเดิมนะคะ
<laughs> ค่ะ
เพื่อที่จะรับฟังเรื่องราวร้องทุกข์จากพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศนะคะ มีเรื่องอะไรก็ร้องเข้ามาในรายการนะคะ
ค่ะ น้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างทางไม่สะดวกนะคะ
รายการอาสาประชาชน ใช่ค่ะ นะคะสำหรับวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้วันอังคารที่
บอกกันมาได้เลยค่ะ
20 เท่าไหร่คะ
24 จ้ะ
24 แล้วค่ะ
24 ค่ะใกล้สิ้นเดือน
แม้อีก
ใกล้
แล้ว
4 วันเองนะคะพี่หนุ่ย
สิ้นเดือนละ
<laughs> ใกล้สิ้นเดือนแล้วแป๊บเดียวนะคะเอาละค่ะวันนี้ดิฉันกนกนุช
แป๊บ
นาคสุวรรณภาค่ะ
น้องกรณิศ งามสุคนธ์รัตนาค่ะ
และนฤมล รัตนาภิบาลค่ะ
ค่ะแล้วรายการของเรานะคะก็ยังเหมือนเดิมค่ะที่จะส่ง SMS เข้ามานะคะที่เบอร์ 464 2123 นะคะเพื่อที่จะ ส่งข้อความไม่ว่าจะเป็นการแสดงความคิดเห็นนะคะหรือท่านรู้สึกยังไงวันนี้อากาศที่จังหวัดท่านเป็นยังไงนะคะตอนนี้
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นบ้างอยากจะส่งข้อความมาบอกเราก็ส่งมาได้ค่ะ
ติชมรายการได้เลยนะคะหรือว่าเข้าไปเยี่ยมชมใน
ค่ะ
Facebook ของเรานะคะที่รายการนะคะอาสาฯประชาชนฟ้าวันใหม่นะคะก็สามารถส่งเข้าไปคือเข้าไปดูได้นะคะ
ค่ะ
สามารถส่งเป็นรูปถ่ายนะคะภาพนิ่งนะคะหรือว่าจะเป็นคลิปวิดีโอได้เช่นเดียวกันนะคะส่งมาในรายการนะคะแล้วเราก็จะคัดออกอากาศค่ะ
ค่ะ
และระหว่างช่วงบ่าย 2:30ถึงบ่าย 3:30ที่รายการของเราออกอากาศนี่นะคะ ท่านที่อยากจะแจ้งร้องเรียนเรื่องต่างๆ ก็โทรศัพท์มาได้เลยนะคะ ที่หมายเลข 023080131ถึง33 นะคะ เรามีให้ท่านได้
ค่ะ
โทรศัพท์ถึง 3 สายด้วยกันนะคะ ก็มีเจ้าหน้าที่รับตลอดเวลาค่ะในช่วงนี้
ค่ะ ค่ะแล้วก็ช่วงแรกของรายการนะคะเดี๋ยวเราไปพบกับช่วงร้องด้วยภาพค่ะ
ร้องด้วยภาพวันนี้นะคะเป็นบริเวณนะคะถนนนะคะฟุตบาทนะคะตรงบริเวณถนนพระราม 4นะคะบอกว่าตลอด2เส้นทางเลยนะคะทั้ง2ฝั่งเลยนะคะบอกว่าอยากให้กรุงเทพมหานครนะคะช่วยมาปรับปรุงทางเท้าให้ด้วยนะคะเพราะว่าบริเวณแห่งนี้เนี่ยคือมีผู้สูงอายุนะคะหกล้มมาบ่อยมากเลยนะคะผู้สูงอายุนี่หลายคนแล้วนะคะที่หกล้มบริเวณทางเท้านี้นะคะดูจากสภาพทางเท้าแล้วนะคะก็ต้องขอให้ทางกรุงเทพมหานครนะคะซึ่งสำนักการโยธาเนี่ยนะคะเป็นผู้ ดูแลนะคะถนนทั้งสองฝั่งนะคะของถนนพระราม4เพราะว่าสภาพทางเท้าที่ชำรุดเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นมากว่า10ปีแล้วนะคะทางเรานะคะก็ได้ประสานไปที่ท่านผอ.นะคะสำนักการโยธาของกรุงเทพมหานครนะคะท่านภัทรุตนะคะ ทันทรานนท์นะคะซึ่งท่านก็ได้รับ เรื่องราวร้องเรียนเรื่องนี้แล้วนะคะท่านก็บอกว่าเดี๋ยวท่านขอไปตรวจสอบนิดนึงนะคะแต่เข้าใจว่าโครงการนี้เนี่ยนะคะมีนโยบายในการที่จะปรับปรุงทางเท้าทั้งสองฝั่งแล้วนะคะแต่แล้วก็อยู่ในช่วงของขั้นตอนในการหาผู้รับจ้างนะคะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการทำ TOR แล้วก็ประกาศหาผู้รับจ้างอยู่นะคะก็เลยให้ทางพ่อแม่พี่น้องนะคะทางแถวพระราม4อดใจรอนิดนึงนะคะทางกรุงเทพมหานครกำลังเร่งรัดในเรื่องของการปรับปรุงซ่อมแซมในส่วนของฟุตบาททั้งสองฝั่งของถนนพระราม4ค่ะ
ค่ะก็ยังมีฟุตบาทอย่างเงี้ยอีกเยอะนะคะในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นใจกลางเมืองด้วยนะคะ
เอาละค่ะ ใช่
ใช่
อยู่ในเขตคลองเตยใช่ไหมคะ
ค่ะเขต
ใช่
คุณน้อง
คลองเตยค่ะใช่
ใช่ค่ะ
ใจกลางเมืองย่านเศรษฐกิจก็ต้องรีบปรับปรุงกันหน่อยนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าพี่น้องประชาชนใช้กันมากเหลือเกิน
ใช่ค่ะเพราะพระราม4เส้นนี้นี่สามารถทะลุไปที่ตรงบริเวณสุขุมวิทได้นะคะ
ใช่ ค่ะ
ก็มีซอยทะลุไปสุขุมวิทได้หลายซอยอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วบางจุดก็เป็นจุดผ่อนผันนะคะในการที่จะให้พี่น้องประชาชนพ่อค้าแม่ค้ามา
ใช่ค่ะ อือฮึ
ตั้งร้านค้านะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยดูแลและบางส่วนเนี่ยกรุงเทพมหานครก็กำลังทำในเรื่องของการคืนทางเท้าให้กับพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของทางเท้าก็ต้องฝากสำนักการโยธาดูแลเป็นพิเศษด้วยนะคะ
ตั้งใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จัดระเบียบนะคะกำลังจัดระเบียบอยู่หลายที่เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอาละค่ะข่าวต่อไปนะคะก็เป็นเรื่องร้องทุกข์เหมือนกันของคุณสิริพันธ์นะคะซึ่งอาศัยอยู่ใน เขตหลักสี่นะคะเกี่ยวกับเรื่องของโครงการบ้านมั่นคงที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ในพื้นที่ของที่อาศัยอยู่ตามริมคลองหรือพื้นที่ต้องบอกว่าลุกล้ำที่สาธารณะเนี่ยนะคะก็เกิดมีโครงการชุมชนบ้านมั่นคงขึ้นซึ่งมีหลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานครนะคะที่ทำสำเร็จไปแล้วเช่นที่
ค่ะ ค่ะ
เขตบางเขนนะคะชุมชนบางบัวอย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือว่าบ้านกล้วยไม้ในพื้นที่เขตดอนเมืองนะคะซึ่งย้ายมาจากจตุจักรนะคะเป็นพี่น้องประชาชนในพื้นที่เขตจตุจักรแล้วก็ย้ายมาโดย
อือฮึ อืม อืมค่ะ
ในโครงการชุมชนบ้านมั่นคงก็เกิดขึ้นแล้วก็มีอีกหลายพื้นที่ซึ่งในวันนี้นะคะต้องบอกว่า เขตหลักสี่เป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะคะที่พี่น้องประชาชนได้พบกับโครงการนี้และเป็นโครงการซึ่ง มีการเริ่มต้นโดยการให้พี่น้องประชาชนเนี่ยรวมกลุ่มกันจัดตั้งเป็นสหกรณ์นะคะลงชื่อเป็นสมาชิกแล้วก็มีการจ่ายเงินรวมกันเพื่อที่จะนำไปสู่ในเรื่องของการที่จะสร้างบ้านใหม่นะคะหรือเรียกว่าโครงการบ้านมั่นคงโดยใช้พื้นที่ ของในเรื่องของการดำเนินการเนี่ยเป็นเรื่องของศูนย์คุ้มครองเป็นในเรื่องของสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือเรียกว่าพอช.
มีคุณสิริพันธ์ร้องมาบอกว่ามีความรู้สึกว่าโครงการนี้ไม่ค่อยโปร่งใส แล้วก็ตัวเองเนี่ยนะคะไม่ได้เป็นสมาชิกแต่ก็อยากจะทราบในรายละเอียดเพื่อที่ว่าอาจจะเข้าโครงการในอนาคตข้างหน้าแต่ว่าไม่สามารถที่จะหาคำตอบได้ว่าโครงการนี้ในอนาคตจะเป็นอย่างไรแบบไหนและจะเริ่มต้น สำหรับผู้ที่ยังไม่เป็นสมาชิกอยากจะเริ่มต้นเป็นสมาชิกได้ไหมและสหกรณ์นี้จำเป็นต้องมีสหกรณ์เดียวหรือเปล่ามีหลายสหกรณ์ได้ไหมนะคะอันนี้ก็เป็นคำถามของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เขตหลักสี่โดยเฉพาะคุณสิริพันธ์ที่โทรเข้ามาในรายการทางเราก็ให้ทีมงานนะคะได้ประสานไป ที่ศูนย์คุ้มครองสวัสดิการชุมชนนะคะเขต4ซึ่งทางศูนย์คุ้มครองเนี่ยก็บอกว่าให้เราประสานไปที่สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนดีกว่าแต่ปรากฏว่าเบอร์โทรศัพท์ที่ให้มาคือเบอร์ 023788300 นั้นติดต่อแล้วไม่สามารถติดต่อได้เพราะฉะนั้นคุณสิริพันธ์คะถ้าหากว่าหรือพี่น้องนะคะที่กำลังจะเข้าร่วมโครงการบ้านมั่นคงนะคะซึ่งเป็นโครงการที่ดีนะคะแต่ว่าในรายละเอียดนั้นเนี่ยถ้าหากท่านสนใจแล้วก็อยากจะสอบถามอยากจะพูดคุยแล้วก็ถามความคับข้องใจที่มีอยู่ก็สามารถติดต่อไปได้ที่เบอร์ 023788300 นะคะ 023788300 นะคะอันนี้เป็นเบอร์ของสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือที่เรียกสั้นๆว่าพอช.ค่ะนะคะก็ต้องบอกว่า ทางเราไม่สามารถที่จะประสานได้นะคะในวันนี้ก็เลยบอกเบอร์โทรศัพท์นะคะแล้วก็ บอก สถานที่ให้นะคะว่าสามารถไปติดต่อได้ที่ไหนนะคะเอาละค่ะแล้วถ้าหากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรนะคะเราก็จะนำมาเรียนให้กับ ผู้ที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของโครงการบ้านมั่นคงให้ทราบค่ะเอาละค่ะวันนี้ก็รายงานให้ทราบเท่านี้ก่อน
ค่ะความจริงโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากนะคะเพราะว่ามีประชาชนที่ต้องการจะเข้าร่วมโครงการนี้เยอะมากโดยเฉพาะประชาชนที่มีรายได้น้อยนะคะ
ใช่ค่ะเป็นโครงการที่ดีค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
คือเขามีการออมแค่วันละบาทเองค่ะพี่หนุ่ย
ค่ะ
นะคะพอเป็นสมาชิกปุ๊บก็ออมแค่วันละบาทแล้วต่อไปก็สามารถที่จะไปซื้อบ้านมั่นคง
ใช่ค่ะ
ที่ราคาถูกได้เพราะฉะนั้นถ้าโครงการนี้
ค่ะ
work พี่น้องประชาชนที่มีรายได้น้อยก็จะสามารถมีที่พักอาศัยได้ในเวลาอันรวดเร็ว
ค่ะแต่ว่าอันนี้ต้องรวมกันเป็นสหกรณ์ก่อนนะคะแล้วสมาชิกในสหกรณ์นั้นเนี่ยก็ต้องจ่ายเงินเท่ากันนะคะในทุกๆเดือนเพื่อที่จะนำเงินก้อนนี้ที่รวมกันทั้งหมดเนี่ยแล้วไปจัดซื้อที่แล้วถึงจะสร้างบ้านโดยที่มีหน่วยงานของรัฐเนี่ยก็คือพม.นะคะหรือกระทรวงพัฒนา
นะคะ ค่ะ สังคม
สังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยช่วย
มาช่วย handle ก็คือช่วยจัดการให้
มาช่วยผลักดันมาช่วยดูแลให้นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าหากผู้สนใจต้องติดตามนะคะและเวลามีการเรียกประชุมนะคะของพอช.หรือหน่วยงานพอช.เนี่ยต้องเข้าร่วมประชุมด้วยนะคะและก็สอบถามในที่ประชุมเลยนะคะ
คืออันแรกคือต้องรวมกลุ่มกันให้ได้ก่อน
ใช่ค่ะใช่
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะว่าบ้านมั่นคงเขาจะไม่ทำทีละหลังเขาจะทำที
ใช่ใช่
เขาทำเป็นโครงการเลย
หนึ่งเป็น 50 หลัง100 หลัง200 หลังเลยเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนต้องรวมกลุ่มกันให้ได้และตั้งเป็นสหกรณ์
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่พี่หนุ่ยพูดขึ้นมาให้ได้เป็นผลก่อน
ใช่ ค่ะต้องให้ได้ก่อน นะคะตอนนี้จำนวนเงินเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสมาชิกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วที่ดินปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่ถูกๆ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างยากมากในการที่จะซื้อที่ดินได้ในราคาที่ถูกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งหน่วยงานของรัฐไม่ว่าจะเป็นธนาคารหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ พอมาดูในเรื่องของ ผู้ซื้อหรือการที่จะรวมกลุ่มกันซื้อเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ไม่ง่ายมากนักนะคะเพราะฉะนั้นคงต้องให้หน่วยรัฐเนี่ยเข้ามาดูแลให้มากยิ่งขึ้นนะคะและสนับสนุนให้มากยิ่งขึ้นด้วยโดยเฉพาะที่ผู้ที่มีรายได้น้อยอย่างที่คุณนฤมลว่าแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่อยู่ในพื้นที่ริมคลองซึ่งเป็นพื้นที่บุกรุกนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นที่บุกรุก ค่ะต่อไปไปชมข่าวที่ร้องเรียนมาจากเขตบางบอนนะคะคุณพรพิมลค่ะคุณพรพิมลได้ร้องเรียนมาว่าที่ซอยกำนันแม้นที่13แยก6นะคะเขตบางบอนกรุงเทพมหานครนั้นมีปัญหาไฟฟ้าดับถึง2ต้นด้วยกันนะคะอยู่ที่หน้าบ้านเลขที่14กับหน้าบ้านเลขที่20ในซอยกำนันแม้น13แยก6ซอยเดียวกันนี่แหละค่ะทำให้มีอาการที่มืดมากก็คือว่าไม่ปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนนะคะจึงฝากรายการอาสาฯประชาชนของเราประสานไปที่สำนักงานเขตบางบอนซึ่งทีมงานของเราก็ได้ประสานไปที่คุณพนิษนาถนะคะธนาอภินันท์รักษาการผู้อำนวยการเขตบางบอนแล้วนะคะท่านรับเรื่องแล้วแต่วันนี้เนี่ยท่านติดประชุมค่ะติดราชการก็เลยไม่สามารถโฟนอินมาได้และท่านก็ได้มอบหมายให้กับฝ่ายโยธาของเขตบางบอนไปดูพื้นที่ที่ไฟฟ้าดับแล้วด้วยนะคะก็ขออนุญาตแจ้งคุณพรพิมลไว้นะคะว่าทางสำนักงานเขตบางบอนได้นำปัญหาของท่านไปแก้ปัญหาแล้วค่ะ
ข่าวต่อไปค่ะ
ก็คงไม่นานนะคะที่การไฟฟ้าน่าจะมาเปลี่ยนให้นะคะ
ค่ะส่วนข่าวร้องทุกข์อีกเรื่องหนึ่งนะคะมาจากอุบลราชธานีนะคะคุณแจ่วบองค่ะก็เป็นคนร้องเข้ามานะคะแหมได้แค่ยินชื่อแล้วก็หิวเลยนะคะ
<laughs> ชื่อน่ารับประทาน
แหม
ชื่อเหมือนอาหาร <laughs> ค่ะ
ทานนะ ใช่ เป็นอาหารขึ้นชื่อของคนอีสานนะคะแจ่วบองแจ่วบองก็คุณแจ่วบองนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องมิเตอร์น้ำนะคะบอกว่าผมซื้อบ้านใหม่ๆเลยนะไม่ทราบนโยบายของหมู่บ้านเกี่ยวกับเรื่องมิเตอร์น้ำที่หมู่บ้านปิ่นดาว3นะคะบ้านเลขที่
ค่ะ
777/85 นะคะตำบลขามใหญ่ถนนชยางกูลอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะคะบอกว่าเรื่องจ่ายค่าน้ำคือบิลมันมาเนี่ยมันตรงกับวันเสาร์อาทิตย์นะคะผมก็ยังไม่ได้ไปจ่ายแต่ไปจ่ายวันจันทร์กับโดนค่าปรับซินี่นะคะก็เลยบอกว่าอยากจะขอให้ช่วยลองเช็คดูหน่อยว่าทำไมผมไปชำระแล้วนะคะบอกบางทีก็ไม่ได้อยู่บ้านด้วยเหมือนกันนะคะแล้วแบบอยู่ๆเขาก็มาทุบมิเตอร์น้ำไปนะคะก็มาเอามิเตอร์ออกไปแล้วก็เพราะว่าชำระเลยเวลาที่กำหนดนะคะก็เลยโดนยึดมิเตอร์ไปเลยนะคะก็ปรากฏว่าหลังๆเนี่ยเขาก็แก้ปัญหาโดยการเอาบิลที่ชำระแล้วเนี่ยมาผูกกับมิเตอร์น้ำไว้นะคะจะได้รู้ว่าชำระเงินแล้วเขาก็จะไม่แจ้งว่าถูกตัดน้ำนะคะแล้วก็เครื่องปั๊มน้ำเนี่ยก็เสียหายแล้วพอมาทุบมิเตอร์ก็เสียหายด้วยนะคะมาแบบว่าเขาก็บอกว่าเนี่ย
ค่ะ
หม้อเนี่ยมันทำงานแต่น้ำเนี่ยไม่ผ่านทำให้หม้อเนี่ยไหม้ได้ครับเขาบอกว่าอยากให้มาซ่อมมิเตอร์ให้หน่อยหายไป2ปีแล้วไม่มีใครซ่อมเลยนะคะพอโทรไปถามเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าให้รีบมาจ่ายนะไม่งั้นจะไปตัดน้ำนะคะการประปาจังหวัดอุบลราชธานีอยากจะขอความช่วยเหลือนะคะจากรายการอาสาประชาชนของเราช่วยประสานนะคะเพื่อชี้แจงในเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับการ
อืม
ไป ตัดมิเตอร์น้ำด้วยนะคะเพราะว่าประชาชนเนี่ยยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะรวมไปถึงในการชำระเงินด้วยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
วันนี้เราก็เลยโฟนอินไปถึงคุณคมสันบุญเอี่ยมนะคะเป็นผู้จัดการนะคะในส่วนของการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดนะคะสาขาอุบลราชธานีค่ะตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะคะ
รู้สึกจะอยู่ในสายแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ครับผม
ค่ะคุณคมสันนะคะ
ชัดเจนนะครับ ครับผม
ค่ะพอดีมีประชาชนนะคะที่อยู่บริเวณนะคะหมู่บ้านปิ่นดาว3นะคะ
ครับครับ
ก็ ร้องเข้ามาในรายการของเรานะคะเกี่ยวกับเรื่อง ไปชำระเงินถ้าเกิดว่าดิวในการชำระเงินมันตรงกับเสาร์อาทิตย์แล้วเขาไปชำระในวันจันทร์เนี่ยเขาจะต้องเสียค่าปรับ
ครับ
อันนี้เอาทีละเรื่องก่อนดีไหมคะท่านผู้จัดการคะ
ได้ได้ได้
ตกลงเป็นยังไงคะกรณีแบบนี้
ได้ครับ เดี๋ยวผมเรียนอย่างนี้ละกันนะครับในส่วนของบ้านเลขที่นี้เลยดีกว่านะครับบ้านเลขที่
ค่ะ ค่ะ
777/85 นะครับ
ค่ะ
ข้อมูลที่เราตรวจสอบเนี่ยณวันนี้นะครับก็คือครบกำหนด
ค่ะ ค่ะ
ชำระเนี่ยวันที่ 22 นะครับ
อ๋อค่ะ
นะครับผู้ใช้น้ำเนี่ยมาชำระเงินวันที่ 23นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่มีกระบวนการตัดใดๆทั้งสิ้นสถานะมิเตอร์ยังอยู่ตามปกติอันนี้คือกรณีที่1ก่อนนะครับ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ โอเคค่ะ
อันนี้เดี๋ยวอีกนิดนึงก็คือในกรณีที่ มีการ จะตัดมาตรนะครับ ก็คือเราก็พยายามผ่อนปลนนะพี่นะ
ค่ะ
ถ้าจะเห็นก็คือว่าเขากำหนดวันที่22นะครับส่วนใหญ่เนี่ยเราจะขยับไปก่อน1วันนะครับว่าเดินหน้าให้1วัน
อืม ค่ะ
แล้วถึงจะไปตัดอันนี้สิ่งที่เรา
อืม
เขาเรียกอะไรล่ะคือค่อนข้างจะผ่อนปลนนั้นเราเข้าใจลูกค้าอยู่นะครับ
ค่ะค่ะ
นะครับอันนี้แต่ว่าในเบื้องต้นน่ะเรา
อืม
ก็อยากให้จ่ายให้ตรงเวลานะครับเพราะว่า
อืม
มันจะมีประเด็นก็คือว่าถ้าสมมุติว่า ในใบแจ้งหนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่2บรรทัดนะครับบรรทัดที่1คือให้ในวันที่เท่าไหร่อันเนี้ยมันสามารถไปจ่ายที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสหรือว่าเซเว่นเนี่ยได้ทุกที่
อือฮึ ร้านเซเว่นทั่วไปได้นะคะอือฮึ
ใช่ใช่ครับแต่ถ้าสมมุติว่าเลยจากบรรทัดที่1เนี่ยลงมาบรรทัดที่2ก็คือจะครบกำหนดตัดในวันที่เท่าไหร่อันนี้เนี่ยต้องมาชำระที่สาขา
ค่ะ
นั้นๆเลยนะครับอันนี้อาจจะทำให้เขาเรียก
อ๋อค่ะ
ต้องเดินทางเอามาชำระที่ประปานะครับก็ทำให้
อืม ค่ะ
เขาเรียกอะไรล่ะ อาจจะ
ก็ต้องไปที่สาขานะคะเพื่อที่จะไม่ได้โดนตัดนะคะ
ครับก็ต้องไปสาขานะครับอาจจะต้องให้ไม่สะดวกนะครับใช่ใช่ใช่อันนี้
อ๋อค่ะ แล้วกรณีค่าปรับเนี่ยนะคะไม่ทราบว่าคำนวณยังไงอะคะท่านผู้จัดการคะ
ครับ อย่างนี้ครับ คืออย่างนี้ไม่ปกติหมายความว่าโดยนโยบายเนี่ยของประปาเนี่ยเราไม่มีค่าปรับ
อืม
นะครับไม่เหมือนไฟฟ้าเนี่ยอาจจะมีค่าปรับผมไม่แน่ใจนะแต่ในส่วนของประปาเนี่ยจะมีแต่เฉพาะถ้าเลยกำหนดเนี่ยก็คือถ้ามีการตัดมาตรมาแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องมีการเขาเรียกชำระค่าติดตั้ง
ค่ะ อืม
นะครับก็คือชำระหมายความว่า เอามาตรไปติดเนี่ยก็คือเอาชำระค่าที่เอามาตรไปติดเนี่ยนะครับก็คือ 335 บาทนะครับเราก็จะเอามาตรไปติดให้รวมทั้งนะครับรวมทั้งเนี่ยยอดน้ำที่ค้างอยู่ในมาตรก็คือจากวันที่
อือฮึ อ๋อ อ๋อ
อ่านวันสุดท้ายจนไปถึงวันที่เราตัดมาตร
อือฮึ อ๋อค่ะ
ครับมันจะมีอยู่เป็น2ยอดนะครับอาจ
อ๋อหมายความว่าทางการประปานี่จะไม่มีการคิดค่าปรับนะคะแต่เพียงแต่ว่าถ้าคุณไปจ่ายเลทไม่ตรงกับวันที่กำหนดให้ก็จะตัดมาตรเลยแล้วคุณก็ไปเสียค่าปรับในส่วนของการติดตั้งมาตร335 บาทรวมไปถึงค่าน้ำทั้งหมดจนถึงปัจจุบันที่
จะผมไม่แน่ใจคาดเคลื่อนหรือเปล่า อ่า ใช่ ใช่ ถูกต้อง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 ครับครับผมครับผม
ไปติดตั้งมาตรให้ อ๋อค่ะก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ดีมากเลยนะคะทาง
ครับครับ
ทีนี้ขอ
จะได้
ครับ
อนุญาตคุณน้องถามเรียนถามคุณคมสัน
ค่ะเชิญค่ะ
ได้
นิดนึงนะคะว่า
ครับครับ
อย่างถ้าเปรียบเทียบกับการประปานครหลวงเนี่ย
ครับ
ทางการประปาภูมิภาคจะค่อนข้างมี ความเข้มงวดมากกว่าอย่างเช่นการประปานครหลวงเนี่ยเขาสามารถจ่ายเลยวันไปได้ 1-2 วันโดยไปชำระค่า
อ๋อฮะอ๋อ
service เนี่ยเพิ่มขึ้น
อ๋อ
ทำไมทางการประปาภูมิภาคไม่ใช้กฎเกณฑ์เดียวกันนะคะ
ครับครับ อ่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ครับผมเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับถามว่าเฮ้ยเรามีนโยบายที่ท่านผู้ว่าคิดเหมือนกันไหมผมคิดคล้ายกันนะครับก็กำลังพูดคุยกันอยู่ว่าเราจะมีกระบวนการนี้หรือเปล่านะครับเพราะตอนแรกเนี่ยก็คือเราถามว่าเราหนึ่งก็คือถ้าพูดคุยกันเนี่ยโอเคถ้าสมมติว่าไม่ได้อยู่ในส่วนของเขาเรียกอะไรของที่อยู่ในส่วนของบรรทัดแรกถูกไหมครับแล้วเลยมาบรรทัดที่สองเนี่ยนะครับอันนี้กำลังเป็นนโยบายของท่านผู้ว่าว่าเราจะทำแบบนี้เหมือนกัน
ค่ะ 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 ก็อยากจะฝากไว้เลยนะคะว่าก็ควรจะใช้มาตรฐานมาตรการเดียวกันเพราะว่าคนกรุงเทพคนต่างจังหวัดจะได้นะคะเท่าเทียมกันก็คือว่า
ครับอ่า ครับได้ เออครับผม ครับครับ ครับครับครับ
คือไม่ใช่ว่าแค่ชำระเป็นวันที่2หรือ3แล้วตัดอย่างเงี้ย
อ๋อมีได้ครับคืออย่างนี้ครับค
คือ น่าจะอารมณ์อร่วย
ือพวกนี้มันไม่เชิงเป็นระเบียบนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องของวิธีปฏิบัติซึ่งในหลักการเนี่ยเราก็อยากจะให้ผู้ใช้น้ำเนี่ยชำระให้ตรงเวลา
เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะแต่ว่าควรจะมีช่องว่างบ้าง
อันนี้เราคิดอย่างนี้มากกว่านะครับ อ่าฮะผ่อนปลน
ค่ะผ่อนปลนสัก
ใช่ไหมคะ
อ่าใช่
นิดนึง
ไม่ใช่ว่าสมมุติว่าเขา22 แล้วพอ
ครับใช่ใช่ใช่ ครับ
ค่ะ
23 ไม่ได้ชำระ24ไม่ได้ชำระแล้วท่านตัดเลยกลายเป็นว่า
ครับ ครับ
เขาต้องไปเสียเงินเพิ่มอีก 300กว่าบาท
แค่ 2 วันเองที่เขาชำระเกินมาเนี่ย
ครับ
เขาไปชำระ25แต่ต้องเสียค่าติดตั้งมาตรอีก
ครับ ครับ
300เนี่ย
อ่า
ครับครับ
เน้นมองว่า
ครับ
อาจจะไม่ใช่มาตรฐานเดียวกันกับการไฟฟ้า
ให้กับประปา
การประปานครหลวงซึ่งทำให้
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
อาจจะไม่ได้รับการบริการที่เท่าเทียมกันนะคะ
อ๋อ คือคือครับครับ
ก็เลยฝากว่าควรที่จะใช้มาตรฐานเดียวกันจะดีกว่า
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะปกคือถ้าอย่างนี้ผมคิดว่าไม่น่าใช่เพราะว่าการตัดเนี่ยจะคล้ายๆกันแต่เพียงแต่ว่าการที่จะไปชำระเงินที่
อืม
เขาเรียกอะไรล่ะภายนอกครับก็คืออย่างเคาน์เตอร์เซอร์วิสหรือเซเว่นมากกว่า
ค่ะ ก็นั่นน่ะสิคะก็คืออยากให้สามารถที่จะให้ผู้ใช้บริการเนี่ยไปชำระที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส
นะครับ ครับครับ อ่าฮะ อ๋อโอเคโอเคโอเค
ได้เหมือนกันเพราะว่าดิฉันเองก็เคยจ่ายล่าไป2วันก็เขาก็จะบอกว่านี่จ่ายเกินเวลาที่กำหนดเขาจะเพิ่มค่า service นะคะ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะครับผม ครับผม ครับ ถูกต้องถูกต้องครับใช่
จาก10 บาทเป็น25บาทซึ่งอันนี้คนที่
ใช่ใช่ ฮะ ได้เหรอ
มีความ
ได้ค่ะ
จำเป็นเนี่ยพร้อมจ่ายอยู่แล้วแต่ไม่ใช่ว่า
ครับครับครับ
ท่านมาตัดเขาเลยอย่างเงี้ยเขาต้องจ่ายอีก 300ซึ่งมันเป็นลักษณะว่า
อ่าฮะ อ่าถูกต้องถูกต้อง
สูงนะคะ
ถ้าเราคิดว่ามันโหดเกินไปนะท่านคมสัน
ถูกต้อง อ่า
ท่านคมสารนะเผลอๆค่าติดตั้งมิเตอร์มากกว่าค่าน้ำอีก
มากกว่าค่าน้ำที่เสียอีกนะ
ถูกค่ะท่าน
<laughs>
คะ
บางทีเขาเสียค่าน้ำแค่ 200กว่าบาท
ถูกถูกใช่ครับใช่ใช่ใช่
ใช
แต่เขามาเสียค่า
ครับคือ
่
มิเตอร์ที่ต้องมา
ค่ะหนัก
ครับ
ติดตั้งใหม่เนี่ย300เนี่ย
นะ
ครับครับ
คนต่างจังหวัดก็ว่านะ
ใช่
อืมก็
โหดเหมือนกัน
ก็คือ
เยอะนะคะ 300
นะคะ
เข้าใจอยู่นะพี่นะอัน
กว่าบาท
เออค่ะ
นี้ก็ต้องเรียนให้ทราบนิดนึงว่า
ฝากด้วยนะคะฝากด้วยแล้วกัน
ใช่ค่ะ
ถามว่าเรานำเสนอท่านผู้บริหารระดับสูงไหมเราก็นำเสนอนะแต่ว่าในฐานะผู้ที่อยู่หน้างานเนี่ย
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ ค่ะก็ฝากท่านด้วยเพราะว่าเคาน์เตอร์เซอร์วิสเนี่ยตอนนี้ มีเยอะคนประชาชน
ครับ ครับใช่ใช่
ไปใช้ชำระที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสได้สบายกว่า
ใช่เพราะจริงๆเนี่ยเรากำลังจะมีการลดค่าไปชำระเงินที่หน่วยงานภายนอกเนี่ยให้เหลือแค่5 บาท
อืมค่ะ
นะครับน่าจะเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติอะไรเนี่ยนะครับผม
ดีค่ะดีค่ะดีค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าก็ยืดหยุ่นให้ด้วยคือให้ชำระเกิน
กำลังจะดำเนินการ ใช่
วันที่กำหนดแล้วก็ให้ชำระที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสได้อีกด้วย
ค่ะ
คือไม่จำเป็นต้องไปที่การประปาซึ่งบางครั้งการเดิน
โอ้
มันมีค่าเดินทางนะคะ
ทางจะลำบากกว่า
ใช่
ใช่ใช่ใช่ครับอันนี้
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เข้าใจกันอยู่ครับครับ
นะคะ
ค่ะ
ไงก็ฝากคุณคมสันด้วยแล้วกันนะคะอารมณ์อร่วยหน่อยนะคะเพราะว่า 300กว่าบาทนี่ราคาสูงแบบเงินเยอะเหมือนกัน
ครับผม ได้ได้ครับไม่มีปัญหา ได้
ใช่เดี๋ยวนี้
นะคะบางทีแบบ
ครับผม
เดี๋ยวนี้ทุกคน
มากกว่าค่าแรงขั้นต่ำรายวันอีกนะคะเนี่ย
เดี๋ยวนี้ทุกคนก็ต้องประหยัด
บางทีค่าน้ำอาจจะไม่ถึง300นี่ต้องมาบวกอันนี้ก็หนักเหมือนกันนะคะฝากด้วยแล้วกันนะคะ
ครับครับครับผม ครับครับได้ได้ครับพี่ครับส่วนเมื่อกี้นี้ผมไม่แน่ใจมีเห็นมีเรื่องหนึ่งเรื่องของมิเตอร์อะไรที่ชำรุดอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ อ๋อใช่ใช่ใช่
อ๋อ
อ๋อครับเป็นยังไงครับ
ค่ะ ค่ะ เขาบอกว่ามาทุบมิเตอร์แล้วเสียหายนะคะมันไม่สวยงามหม้อมันทำงานแต่น้ำไม่ผ่านทำให้หม้อไหม้ได้
อ๋อ อ๋อ
หม้อมิหม้อ
ครับก็บอกว่างี้อยากให้มาซ่อม
มอเตอร์
เออ
มิเตอร์
หมายถึงว่า
อาจจะเป็นซ่อมมอเตอร์มากกว่า
โอเคเอา
เจ้าหน้า
นะคะ
ครับอันนี้
ที่มาทุบ
มาทุบ
ผมขอ
มิเตอร์
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมให้ ทางเจ้าหน้าที่ไปดูก่อนได้ครับไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะครับ
ให้ประสานไปที่บ้านเลขที่ 777 ก็ได้ค่ะ นะคะ /85โอเคงั้น
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยยังไงฝากรบกวนท่านคุณคมสันนะคะช่วยประสานกับทางเจ้าของบ้านเลขที่ 777/85ด้วยแล้วกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องไป
ครับผม ได้ได้ ไม่มีปัญหา ได้ได้ ได้ได้ครับได้ครับเดี๋ยวดำเนินการให้
ค่ะ
ซ่อมแซมตัวมิเตอร์ด้วยขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับผมครับผมครับขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดีนะคะ
ครับมีอะไรก็เรียนเชิญครับผม
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณที่มาพูดคุย
ค่ะ
สวัสดี
ในรายการนะคะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เรื่องมิเตอร์เนี่ยนะมีการพัฒนาเยอะแล้วนะ
ก็ อ่า
ค่ะ
ปัจจุบันเนี้ยนะคะคือ ในกรุงเทพเนี่ยถ้าบ้านไหนเนี่ยถ้ายังไม่ไปจ่ายเนี่ยในเดือนแรกเนี่ยนะเขา
ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
จะแจ้งก่อนนะเขาจะมาแล้วเขาจะติดกระดาษไว้เลยแล้วก็บอกว่าห้ามปลดนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าไม่ให้ใช้น้ำละเขาจะมี
อืม อืม
อ๋อ
เหมือนเชือกเป็นเหมือนเป็นทองหลวงเอ้ทอง
เป็นตัวล็อก
เป็นล็อก
เหลืองล็อก
ทำตัวล็อก
ล็อกเอา
ไม่
มาล็อก
ไว้
ให้
ไว้
น้ำ
อืม
ไม่ให้น้ำไหลแล้วปิดไม่ให้น้ำไหลอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไหล อ่า ก็จริงๆก็เป็นการเตือนที่ดี
ก็เป็นการเตือนที่ดีนะแต่ประเภททุบเลย
แทนที่จะมาถอดออกไปนะมัน
<laughs> แทนที่จะมาถอดไปเลย
นะคะมันไม่มีประโยชน์กับหลายๆฝ่ายเลยนะคะ
<laughs> ใช่ อะ
ค่ะ
การประปาเองก็ต้องมานั่งเอามิเตอร์ใหม่มาใส่ให้อีกนะคะพี่น้องประชาชนก็ต้องมานั่งเสียค่ามิเตอร์ใหม่อีก
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ไม่คุ้มค่าแรงนะ
คือมันมีมาตรการอะไรหลายๆอย่างที่เตือนได้นะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะเอาละค่ะ
ต้องฝากด้วยแล้วกันว่าตอนนี้มันต้องพัฒนาเรื่องของการ service ให้กับพี่น้องประชาชนแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ <laughs> เขาเรียกสวิตไมล์
ใช่
<laughs> นะคะเอาละค่ะช่วงแรกของรายการอาสาฯประชาชนช่วงแรกนี่เวลาหมดลงแล้วเดี๋ยวพักสักครู่นะคะแล้วกลับมาชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ